ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง ThundyzChanel วันนี้ก็มีหนังจะมาสปอยให้ฟังเรื่อง Thunderstruck ฉายในปี สองพันสิบสอง เป็นหนังออกแนวเกรียนๆหน่อย เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มม.ปลาย ที่เล่นบาสได้ห่วยมากๆ แต่วันหนึ่งเขาได้ไปสัมผัสตัวกับไอดอลของเขา และทำให้ความสามารถของสองคนนั้นสลับกัน กลับกลายเป็นเล่นเก่งขึ้นมาซะงั้น ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หน่อยนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ หนังได้เริ่มเรื่องมาที่การแข่งบาสเกตบอลของเด็กม.ปลาย ในทีมก็จะมีคอนเนอร์เป็นผู้เล่นดาวเด่นในทีมนี้ และฉากนี้ก็จะได้เจอกับไบอันพระเอก ไบอันเขาอยากเข้าทีมโรงเรียน แต่ skill ของเขาก็กากเกินกว่าที่จะเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำเลยเป็นได้แค่เด็กยกน้ำในทีม แถมโค้ชทั้งสองเนี่ยก็แทบไม่รู้จักชื่อเขาเลย ไบอันมีเควินดูแลนต์เป็นไอดอล เวลาที่เขาดูเขาก็ชอบมามาฝึกตาม แล้วก็เล่นได้อ่อนมากๆ แล้วก็มีแอชลีย์น้องสาวของไบอัน เธอชอบแอบถ่ายคลิปของไบอันเวลาที่มันตลกตลก แล้วหนังก็ทำให้เห็นถึงความฮอตของเควินดูแลนต์ผมจะเรียกเขาว่า เค ดี นะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นคนดูบาสเนี่ยก็จะรู้จักเขาอยู่แล้ว วันหนึ่งไบอันได้มาเรียนตามปกติ ในโรงเรียนไบอันก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อมิดที่เป็นเพื่อนสนิทอยู่คนเดียว แล้ววันนี้เขาก็ได้มาเจอกับอิซาเบล เด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาวันแรก ไบอันรู้สึกสะดุดตาเธอทันที ในตอนพักเที่ยง ไบอันก็เห็นอิซาเบลนั่งอยู่คนเดียว เขาเลยจะเข้าไปคุยกับเธอ แต่เพื่อนเขาก็ห้ามนะ ประมาณว่านายไม่ใช่พวกนักบาส เธอคงไม่สนใจเขาหรอก แต่ไบอันก็บอก เธอเพิ่งมาวันแรก ไม่รู้จักอะไรในตัวเขา ไบอันรวบรวมความกล้าแล้วเดินเข้าไป เขาก็ได้ทักเธอ แต่จากนั้นคอนเนอร์ไอตัวเก่งในทีมบาส ก็ได้เปิดคลิปที่น้องของไบอันถ่ายไว้ เป็นคลิปที่เขาตั้งใจจะโชว์ดัมแป้นบาส แต่กลับพลาดแบบไม่เป็นท่า แถมยังโดนคนในโรงอาหารล้อเลียนกันอย่างสนุกปาก ไบอันกลับบ้านมาด้วยอาการเซ็ง แต่พ่อของเขาก็ได้มาชวนไปดูทีมทันเดอร์แข่ง ที่มีเควินดูแลนต์ไอดอลของเขาอยู่ในทีมนั้นด้วย ไบอันได้มาดูแข่งก็หายเบื่อเป็นปลิดทิ้ง แถมตอนพักครึ่ง ที่สนามแข่งก็ได้มีการจับสลาก หาผู้โชคดีมาเล่นเกม ถ้าใครชูตบาสเข้าในครึ่งสนามเนี่ยจะได้เงินรางวัลกลับบ้าน ซึ่งไบอันก็เป็นผู้โชคดีคนนั้น เขาได้ลงมาชูตบาส แต่ข้างสนามก็มีคอนเนอร์ที่พูดกวนประสาทเขาอยู่ ไบอันเริ่มชูตเขาก็พลาดเหมือนเดิม แถมยังไปโดนตัวมาสคอตอีก ไบอันเลยเดินออกมาจากสนาม เขาก็ได้มายืนคุยกับเคดี เคดีเซ็นชื่อให้เขาในลูกบาส พร้อมกับพูดปลอบใจ ไบอันก็เจอขอบคุณ แล้วไปจับลูกบาสนั้น มันก็มีแสงอะไรบางอย่างวิ่งผ่านลูกบาสไป จนเช้ามา ขณะที่ไบอันตื่น เขาก็ได้ยินผลการแข่งขัน ครึ่งหลังของแมตช์เมื่อวานในวิทยุที่แพ้ไม่เป็นท่า เคดีชูตไม่ลงเลยสักลูก ไบอันลุกไปอาบน้ำก็โยนเสื้อผ้าลงตะกร้าทุกชิ้น เขามาโรงเรียน มิดก็เล่าว่าคอนเนอร์เอาคลิปที่ไบอันชูตบาสเมื่อวานมาลงในเน็ต ทำให้คนเข้าไปดูหลายพันคนแล้ว ไบอันก็เซ็งๆกับนิสัยของคอนเนอร์เขาพูดไปพร้อมกับหมุนอะไรบางอย่างที่นิ้วแบบไม่รู้ตัวจนต่อมาไบอันเริ่มเห็นว่าตัวเองหมุนอะไรได้อีกหลายอย่างวันหนึ่งไบอันกับมิดได้ไปเดินเหมือนเป็นงานวัดกันก็ได้เจอคอนเนอร์ที่ยืนอยู่กับอิซาเบลและกำลังเล่นเกมชูตบาสเพื่อจะเอาของรางวัลอยู่แต่เขากลับชูตไม่ลงเลยแถมยังโทษว่าเป็นเพราะห่วงอีกคอนเนอร์เล่นไปหลายบาทจนทำให้ไบอันที่ยืนมองอยู่ข้างหลังหลุดขำออกมาคอนเนอร์หันมาเห็นเขาก็โมโหและโยนลูกบาสให้พร้อมกับพูดท้าทายให้ไบอันชูตให้ดูไบอันเลยชูตโชว์จากระยะไกลก็ลงเฉยแต่คอนเนอร์ก็บอกว่าเขาแค่ฟลุกและให้โยนอีกสองสามรอบก็ลงทุกรอบจนเขาเริ่มโมโหแล้วเดินออกไป ของรางวัลเลยกลายเป็นไบอันเป็นคนมอบให้แทนทั้งคู่ก็ได้ไปเดินเล่นกันตัดมาที่เคดีหลังจากวันนั้นเขาก็ชูตบาสไม่ลงอีกเลยจนผู้จัดการเขาเริ่มบ่นเคดีเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรเหมือนกันและคิดว่าตัวเองกำลังมือตกไบอันหลังจากที่งานวัดเขาก็ได้มาซ้อมโยนลูกที่บ้านก็กลับพบว่าตัวเองอ่ะเล่นเก่งขึ้นมาเฉยเลยแถมชูตลงทุกลูกจนวันหนึ่งเขาได้มาคัดตัวเข้าทีมโรงเรียนอีกครั้งแต่โค้ชก็ไม่ยอมให้เขาลองเพราะเขาคัดเลือกมาหลายรอบแล้วคอนเนอร์เข้ามาพูดดูถูกไบอันก็เลยโดนไบอันโชว์ skill ไปชุดใหญ่จนโค้ชทั้งสองก็ลงมาคัดด้วยตัวเองก็เจอไบอัน dunk โชว์ไปอีกทั้งๆที่ตัวเขาเตี้ยมากแต่กลับ dunk ได้โค้ชก็ยิ้มเลยนะครับแล้วก็รับไบอันเข้าทีม เขากลับมาบ้านก็จะมาถ่ายคลิปตัวเอง dunk บาสโชว์แล้วจะให้มิดเอาคลิปไปโพสต์ในโรงเรียนเพื่อลบความสบประมาทส่วนทางด้านเคดีเขากำลังแย่มากๆที่ฟอร์มตกแถมยังโดนเตือนจากทางผู้ใหญ่กลับมาที่ไบอันเขาได้เริ่มลงแข่งเป็นตัวจริงนัดแรกแต่ในนัดนี้คอนเนอร์ที่ไม่ค่อยชอบไบอันอยู่แล้วและคิดว่าเขาอากากก็เลยไม่เคยส่งลูกให้ไบอันเล่นเลยจนคะแนนเริ่มตามเยอะโค้ชก็เลยบีบให้คอนเนอร์ส่งลูกให้เขาไบอันเลยโชว์ฟอร์มได้โหดมากๆจนตีกลับมาชนะได้ไบอันแข่งบาสจนเริ่มมีคนรู้จักในโรงเรียนมากขึ้นเขาเล่นไปหลายนัดก็ชนะทุกนัดจนกลายเป็นหนุ่มฮอตในโรงเรียนขึ้นมาเวลาผ่านไปในวงการบาสก็เริ่มพูดถึงเคดีที่เขาเล่นห่วยมากๆเคดีเริ่มหมดกำลังใจจะเล่นแล้วแต่ก็ยังมีแม่ที่คอยมาให้กำลังใจเขาเสมอวันหนึ่งเคดีได้มาถ่ายโฆษณารองเท้าไนกี้เขาก็กลับทำมันพังไม่เป็นท่าเพราะชูตบาสหรือเล่นแทบไม่ได้เลยจนผู้กำกับเซ็งแล้วเลิกกองแต่เคดีเขาก็พยายามฝึกซ้อมไปเรื่อยๆเพื่อจะให้ตัวเองกลับมาเก่งเหมือนเดิมคืนนั้นผู้จัดการของเคดีก็กำลังดูพวกนักวิจารณ์ที่กำลังพูดถึงเคดีอยู่จนคนพวกนี้เปิดคลิปที่ไบอันเล่นบาสแล้วได้พูดประมาณว่าไอเด็กคนนี้ที่ชูตบาสไม่ลงเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนแถมยังพูดไปแบบตลกๆว่าสงสัยเขาขโมยฝีมือเคดีมามั้งไอผู้จัดการคนนี้ก็เลยมาเปิดคลิปไบอันกับเคดีเพื่อเทียบกันดูสรุปท่าทางทุกอย่างที่ไบอันเล่นก็เป็นท่าเดียวกับเคดีทุกอย่างจนผู้จัดการเริ่มตามมาดูที่ไบอันแข่งเขาก็แน่ใจเลยว่า skill ของเคดีอ่ะมาอยู่ที่ไบอันแน่ๆเขาเลยได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เคดีฟังว่าเขารู้แล้วนะว่าฝีมือนายหายไปไหนมันไปอยู่กับไบอันแต่เรื่องแบบนี้ใครจะไปเชื่อล่ะครับเคดีเขาก็บอกว่ามันไร้สาระคืนหนึ่งขณะที่ไบอันกำลังเดทอยู่กับอิซาเบลผู้จัดการก็โผล่มาแล้วได้มาแนะนำตัวว่าเขาอะเป็นผู้จัดการของเคดี แถมอีกวันยังพาเคดีมาหาไบอันถึงโรงเรียน ผู้จัดการก็พยายามทำให้เคดีกับไบอันน่ะได้สัมผัสมือกัน เพื่อจะส่งพลังให้กันแบบเกรียนๆทั้งแปะมือจับมือและหลายๆอย่าง แต่มันก็ไม่ได้ผลเลย ต่อมาไบอันเริ่มหลงตัวเองขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ส่งลูกให้ใครเล่นเลย เพื่อจะโชว์อยู่คนเดียว ไปปาร์ตี้ที่ไหนเขาก็คุยโม้ให้คนอื่นฟังไปเรื่อย เขาหลงในชื่อเสียงของตัวเอง จนไม่สนใจอิซาเบลกับมิดเพื่อนรักของเขาทำให้อิซาเบลเริ่มจะไม่ชอบที่ไบอันเป็นแบบนี้ไปแล้ว ในงานปาร์ตี้ผู้จัดการเคดีก็เข้ามา แล้วมาบอกไบอันว่าเขาอะขโมยฝีมือของเคดีไป เขาพูดจนไบอันเริ่มคิดว่าที่เขาพูดอะมันเป็นเรื่องจริง ฝีมือของเขาอะไม่ได้มาจากตัวเขาเอง แต่ไบอันก็ปฏิเสธสิ่งที่ผู้จัดการบอก เวลาผ่านไปจนใกล้ถึงวันที่ทีมโรงเรียนของไบอันน่ะจะได้แข่งกับทีมคู่แข่งที่โรงเรียนเขาไม่เคยชนะมาสามสิบกว่าปีแล้ว ในวันนั้นไบอันก็ได้ทะเลาะกับอิซาเบล เรื่องที่เขานั้นไม่เหมือนไบอันคนเดิม แล้วก็ได้มาคุยกับโค้ชจนเขาฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้สักอย่างทำให้ไบอันตัดสินใจจะคืนความสามารถนั้นให้เคดีเขาก็ได้ลองเอาลูกบาสที่เคดีเซ็นให้วันนั้นมาหาผู้จัดการ เคดีไม่เชื่อในสิ่งที่ผู้จัดการพูดเพราะมันไร้สาระ ผู้จัดการเลยให้ไบอันโชว์ท่าที่เป็นท่าเฉพาะตัวของเคดี ไบอันก็ทำได้ เคดีเขาเลยเชื่อ ผู้จัดการก็เลยเริ่มทำให้เหมือนตอนที่ทั้งคู่เจอกันตอนแรก พวกเขาลองทำกันหลายอย่าง แต่มันก็ไม่สำเร็จ จนเริ่มถอดใจและแยกย้ายกันไป จนวันแข่งรอบเพย์ออฟของทีมทันเดอร์ เคดีก็ยังเล่นห่วยอยู่เหมือนเดิม ในคืนนั้นไบอันก็มาขอโทษอิซาเบล และเล่าทุกอย่างให้ฟัง แต่เธอก็ไม่เชื่อ ไบอันเลยเปิดคลิปตอนเขาชูตบาสพลาดในงานแข่งให้เธอดู จนเขาไปเห็นตัวเองที่ชูตไปโดนมาสคอต ไบอันก็คิดอะไรได้แล้วรีบวิ่งออกไป เกมได้เริ่มจนหมดครึ่งแรก ทีมทันเดอร์คะแนนตามอยู่ ไบอันก็รีบปั่นจักรยานไปที่สนามแข่ง แล้วได้โยนลูกบาสใส่มาสคอต พร้อมกับให้พูดสลับกับเคดี คือให้เคดีพูดประมาณว่าฉันน่ะอยากเก่งเหมือนนายอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็ลงไปเล่นครึ่งหลัง เคดีเขาก็กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่ง เขากลับมาเล่นเก่งเหมือนเดิม จนพลิกเกมกลับมาชนะได้ ส่วนไบอันที่ตื่นเช้ามาก็กลับมาเล่นอ่อนเหมือนเดิม แล้วเขาก็กลับมาง้อมิตรเพื่อนรักที่โรงเรียน เขามาโรงเรียนวันนี้พร้อมกับขาดความมั่นใจไปหมด เพราะรู้ว่าตัวเองอ่ะไม่ได้เก่งเหมือนเดิมแล้ว และพยายามตีตัวออกห่างอิซาเบล เพราะคิดว่าเธอคงไม่ชอบเขาถ้าเขาเล่นอ่อน แต่อิซาเบลกลับไม่เป็นอย่างนั้น เธอรู้เรื่องที่เคดีกลับมาเล่นเก่งอีกครั้งในนัดเมื่อคืน มันทำให้เธอเชื่อว่าที่ไบอันพูดนั้นเป็นความจริง จนมาถึงนัดชิงของโรงเรียน ก่อนเริ่มเกม โค้ชก็ให้ไบอันพูดปลุกใจ แต่เขาก็พูดได้แค่ประมาณว่าแค่แพ้ให้มันสูสีมันก็ดีแล้ว จนถึงตอนแข่งไบอันที่ขาดความมั่นใจไปหมดแล้ว เขาเล่นไม่ได้เลย จนโค้ชเรียกไปคุย ไบอันก็บอกว่าให้เขาลงนั่งเถอะ เขาเล่นได้แค่นี้ แต่โค้ชก็มั่นใจในตัวเขาและให้เล่นต่อ จนจะหมดเวลาทีมไบอันคะแนนตามอยู่ ไบอันก็เห็นว่าเคดีมาดูการแข่งด้วย เขาก็เริ่มฮึดขึ้นมา แล้วได้พูดปลุกใจคนในทีม ว่าให้เล่นกันเป็นทีมอะไรประมาณนี้นะครับ ไบอันก็เล่นต่อแบบกากๆ แต่คอย support ให้คนในทีมเพื่อทำแต้มจนเกือบจะตีเสมอได้ และก่อนจะหมดเวลาไบอันตัดสินใจชู้ตลูกสุดท้ายในระยะไกล ทำให้คะแนนขึ้นนำในช็อตสุดท้าย ทีมเขาเลยกลับมาชนะได้แบบฉิวเฉียด ก่อนจบไบอันก็ได้มาเล่นบาสกับ เค ดี แล้วหนังก็จบ สรุปท้ายเรื่องไบอันเด็กหนุ่มที่เล่นบาสไม่ได้เรื่องเลย ได้ไปสัมผัสกับไอดอลของเขาจนแลกเปลี่ยนความสามารถกันแบบไม่รู้ตัวไบอันได้ skill ของ เค ดี มา เขาเล่นเก่งจนหลงตัวเอง แต่ผู้จัดการของ เค ดี ได้มาพูดดึงสติเขา และคิดว่าสิ่งที่เขาได้มา มันไม่สมควรได้รับ เขาเลยตัดสินใจเอาความสามารถนี้ไปคืน เค ดี จนทำให้ เค ดี กลับมาเล่นเก่งอีกครั้ง และหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหนึ่ง คะแนน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหน่อยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปนี่ก็ขออภัยด้วย ถ้าใครอยากฟังสปอยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ